สวัสดีครับ FC Fanpage Captain Mual 2027 วันนี้กัปตันมวล จะมารีวิวสนามบินเบตงนะครับ ซึ่งเป็นผลงานของ SimMan ได้จัดทำขึ้นมา ใช้สำหรับ Microsoft Flight Simulator 2020 และ 2024 นะครับ ภาพที่เห็นนี่เป็นเกม Microsoft Flight Simulator 2024 เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยครับ อันดับแรกเราก็บินโดรนเข้าไปที่ ตัว terminal ก่อน จากการเปรียบเทียบของฟรี ที่คุณนฤดมทำ กับของ <coughs> ขออภัยครับ กับของซิมแมนเนี่ย ก็ สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ระหว่างของฟรีกับของเสียตังค์ <laughs> ซิมแมนนี่เสียเงินนะครับ ในราคา 10.99 ยูโร ไปหาซื้อได้ใน ซิมมาร์เก็ตนะครับ หรือจะติดต่อเป็นการส่วนตัวกับ ซิมแมนก็ เชิญนะครับ แล้วแต่สะดวก ส่วนผมซื้อจากซิมมาร์เก็ตนะครับ ด้านหน้าของท่าอากาศยานนานาชาติเบตง ของซิมแมนเนี่ย เขาใหม่เอี่ยมเลยนะ แต่ถ้าเป็นของ คุณบุษราเนี่ยคุณนฤดมบุษราจะมีรอยคราดที่มันเป็น ที่บอกว่าเปิดใช้งานมานานแล้ว ก็มีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ มองไปด้านขวาจะเห็นตัวหนังสือว่าท่าอากาศยานเบตง แล้วก็มีหอบังคับการบินจอดอยู่ด้านนู้นนะครับ ส่วนด้านซ้าย ก็จะเป็นที่พักเจ้าหน้าที่บริษัทวิทยุการบิน และก็เจ้าหน้าที่ของ การท่าเนาะ ด้านหน้าเรามีธงชาติไทย มีธงปลิวไสวเหมือนกันนะครับ เราเข้าไปดูสิข้างในเป็นไงบ้าง สถาปัตยกรรมเขาก็ทำสวยนะครับ เหมือนของจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมไม่เคยไป มาดูประตูด้านหน้า มี2ประตูนะครับ อันนี้เป็น ผู้โดยสารขาออก ผู้โดยสารขาออกจะไวไปหน่อยนะ มันปรับยากเหลือเกินเนี่ย โอเคครับ ก็จะมี ที่นั่งมีเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ เดี๋ยวไปดูผู้โดยสารขาเข้าบ้าง จะอยู่ด้านนี้นะ ประตูจะเป็นด้านนี้ผู้โดยสารขาเข้า ผมจะพาไปดูที่ว่า จะมองเห็นอะไรบ้าง ท่านชมแล้วอย่าเพิ่งเวียนหัวนะผมก็เวียนหัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น จุดรับกระเป๋านะครับเมื่อเดินเข้ามาจาก ลงมาจากเครื่องบินแล้วก็จะมาเข้าประตูบานนี้ อันนี้เป็นสายการบินไทยเวอร์ชวลของเรา ก็เข้าไปตามบริเวณนี้นะครับ ด้าน ลานจอดก็จะมีคำว่าท่าอากาศยานนานาชาติเบตง หรือเบตง International Airport มี เครื่องบินสามารถจอดอยู่ได้3เครื่องนะครับ ตรงบริเวณนี้ มองไปไกลๆด้านนู้นก็จะมี เครื่องช่วยเดินอากาศ ไม่รู้ว่าตัวนี้เขาเรียกทาแคนหรือเปล่า แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัย อยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวขอบินโดรนขึ้นไปสูงหน่อยดิ มีไฟส่องสว่าง ด้านนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หอบังคับการบินที่สร้างอยู่บนเนิน เดี๋ยวเรามาชมภาพกลางคืนกันบ้างว่า ตอนกลางคืนเนี่ย ไฟจะสว่างไสว สวยงามไหม จะมองเห็นบรรยากาศได้ชัดเจนไหมนะครับรอชมกัน ครับนี่เป็นเวลากลางคืนนะครับ จะเห็นว่ามีไฟส่องสว่างอยู่4ต้นมีเสาอยู่4ต้นนะ ก็ทำให้มองเห็นเครื่องบินชัดเจนนะครับ ในส่วนของหอบังคับการบินจะมีไฟไหม เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิ โอ้มีไฟหมุนด้วยนะ ภายในหอไม่มีไฟนะครับมืด จะมีแต่ไฟที่ อยู่บนหลังคาของ อาคารหอบังคับการบิน จะมองเห็นไฟหมุน เป็นสีขาวสลับเขียวนะครับ ในส่วนของท่าอากาศยาน เดี๋ยวเราลองบินโดรนเข้าไปดูภายในอีกครั้งหนึ่งสิ ว่า ภายในเขาทำ ไฟส่องสว่างให้ด้วยหรือเปล่า เราเข้ามาดูภายในอาคารกันบ้างนะครับในเวลากลางคืน อาคารผู้โดยสารขาเข้า Arrival ตรงนี้นะครับ ก็ไฟสว่างใช้ได้นะ ภายในก็ ไฟสว่าง เดินทะลุมา บริเวณห้องโถงขาออกก็ อันนี้เป็นขาเข้านะไม่ใช่ขาออก ขาเข้าคือเข้าภายใน ตัวอำเภอเบตงนะครับขาออกก็คือไปขึ้นเครื่องบิน ก็ ใช้ร่วมกันนะขาเข้าขาออก มีติดไฟสว่างไสวใช้งานได้นะครับ คราวนี้มาดูด้านนอกของอาคารกันบ้าง เขาก็ยังติด ตั้งไฟส่องสว่าง ได้สวยงามนะ โอ้ไฟแดงแจ๋เลย <laughs> คำว่าท่าอากาศยานนานาชาติเบตง นี่ครับ ยามค่ำคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนการทดสอบ เครื่องบินขึ้นลงเดี๋ยว พรุ่งนี้ จะทำคลิปมาให้ชมกันนะครับวันนี้ เอาเฉพาะตัวสนามบินมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อน สำหรับชาวเบตงไม่ทราบว่า เมื่อชมแล้วเนี่ยลองพิจารณาดูสิครับว่าเหมือนของจริงมากน้อยเพียงใด แล้วช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูลานจอดแล้วก็ รันเวย์มาดูไฟรันเวย์กัน ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ มาดูซิว่าไฟแท็กซี่เวย์สวยงาม เป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ ส่วนไฟรันเวย์จะเป็นสีขาว สนามบินนี้ไม่มีไฟปาปี้ เดี๋ยวดูซิว่ามีไหมอ๋อมีครับมีไฟปาปี้ แล้วก็มีไฟ navigation ไฟนำร่องให้ลง เป็นไฟกระพริบ ไฟวิ่งนะ มาดูสิ รันเวย์07นะครับ Threshold ไฟสีเขียว แล้วก็มี overrun นี่ครับกลางคืนก็จะมองเห็นไฟสนามบิน ได้ง่ายกว่าตอนกลางวันนะ กลางวันนี้จะมองไม่ค่อยเห็นไฟเท่าไหร่ นี่ครับเป็นยามค่ำคืน ของสนามบินนานาชาติเบตง ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ หากท่านผู้ชมชมแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ